เช้าวันที่ 6 มกราคม 2568 นายกริณย์พล ชัยยาภิบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา หัวหน้าส่วนราชการ รวมถึงคณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองแม่เหียะร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ที่บริเวณลานกิจกรรมโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพระครูอาภัสรัตนธาดา เจ้าคณะตำบลแม่เหียะ เจ้าอาวาสวัดต้นปิน นำพระภิกษุสงฆ์จำนวน 9 รูปออกรับบิณฑบาตจากประชาชน เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ทั้งนี้ทุกปีซึ่งตรงกับช่วงปีใหม่ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองแม่เหียะ จะได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตและครอบครัว นอกจากนี้ยังเป็นการสืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีทางพระพุทธศาสนา ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานต่างมีสีหน้าเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส และมีความสุขที่ได้ร่วมกันทำบุญในวันขึ้นปีใหม่ ถือเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ปลูกฝังให้คนเยาวชนนำหลักธรรมคำสอนตามหลักพระพุทธศาสนา มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันและการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเป็นสุข สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน